ในขณะที่ธรรมชาติสร้างสรรค์สิ่งอัศจรรย์ให้กับเรามากมาย แต่ในอีกมุมหนึ่ง ผลงานที่มนุษย์สร้างขึ้นก็มีความอัศจรรย์ไม่แพ้กัน โดยเฉพาะผลงานด้านสถาปัตยกรรมที่เราเห็นได้ในประเทศต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นงานเล็กหรืองานใหญ่ ก็ให้ความรู้สึกที่น่าทึ่งไม่แพ้กัน และวันนี้ hon hot อยากพาทุกท่านไปชมผลงานสถาปัตยกรรมที่น่าทึ่งส่วนหนึ่งจากประเทศต่างๆ มาดูกันว่าผลงานไหนที่คุณจะชื่นชอบมากที่สุดค่ะ คอนโดมิเนียมในสิงคโปร์ที่มีชื่อว่า Tree House ค่ะ เจดีย์คู่สุริยันจันทรา เจดีย์คู่ริมทะเลสาบในเมืองกุ้ยหลิน ประเทศจีนค่ะ สะพานแขวนสุดอลังการที่มีความยาวกว่า หนึ่งร้อย เมตร และสูง หนึ่งร้อยสี่สิบ เมตร ในเมืองไทโจว ประเทศจีนค่ะ ตรอกแชมเบิลในเมืองยอร์ก ประเทศอังกฤษ ที่ดูราวกับคุณอยู่ในโลกเวทมนต์ค่ะ มหาวิหารมงแซงมิเชล ที่ตั้งอยู่บนเกาะกลางทะเลในประเทศฝรั่งเศสค่ะ โบสถ์พราหมณ์ที่บูชาพระศิวะ ตั้งอยู่ในไมลาปอร์ รัฐทมิฬนาดู ประเทศอินเดียค่ะ ปราสาทโอซาก้า ที่มีอายุมานานกว่า สี่ร้อยสามสิบแปด ปี ในประเทศญี่ปุ่นค่ะ อาคารศูนย์การค้าในสนามบินจีเวลชางงี ประเทศสิงคโปร์ ที่มีน้ำตกในร่มที่สูงที่สุดในโลกค่ะ มหาวิหารลาสลาจาด ในประเทศโคลัมเบีย ที่สร้างขึ้นในบริเวณหุบเขาบนแม่น้ำกุยตารา สูงจากพื้นดิน หนึ่งร้อย เมตรค่ะ รูปปั้นหญิงพื้นเมืองอเมริกันในเซาท์ดาโกตา เธอมีชื่อว่า Dignity ที่แปลว่าเกียรติภูมิค่ะ อาคารรัฐสภาฮังการี ตั้งอยู่ริมแม่น้ำดานูบในเมืองบูดาเปสต์ค่ะ หน้าผาจำลองที่สูงกว่า แปดสิบ เมตร บนอาคารโรงไฟฟ้าแห่งหนึ่ง ในเมืองโคเปนเฮเกน ประเทศเดนมาร์กค่ะ คาซาบัตโล ในเมืองบาร์เซโลนา ประเทศสเปน สถาปัตยกรรมชิ้นเอก ที่ถูกออกแบบโดยศิลปินชื่อดัง แอนโตนิโอ กาวดีค่ะ เชฟชาอูน เมืองโบราณที่ถูกย้อมด้วยสีฟ้า ในประเทศโมร็อกโกค่ะ บ้านครึ่งไม้สองหลัง ตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบเจ็ด ในเมืองเควดลินเบิร์ก ประเทศเยอรมนี ได้รับการดูแลรักษาเป็นอย่างดีค่ะ ภาพมุมสูงของเมืองเอเธนส์ ประเทศกรีซ ที่ทำให้เราได้เห็นการผสมผสานระหว่างสถาปัตยกรรมโบราณและสมัยใหม่อยู่ร่วมกันค่ะ ปราสาทนอยชวานสไตน์ ประเทศเยอรมนี ที่เป็นต้นแบบของปราสาทในเทพนิยายดิสนีย์ในเรื่องสโนไวท์ค่ะ อาคารจากยุคกลางที่ถูกสร้างขึ้นในปี หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ในเมืองเอดินบะระ ประเทศสกอตแลนด์ค่ะ บ้านไม้สุดคลาสสิกบนท่าเรือเก่าในเมืองเบอร์เกน เมืองเก่าแก่ในประเทศนอร์เวย์ ที่มีอายุกว่า เก้าร้อย ปีค่ะ ปราสาทตาพรหม สถาปัตยกรรมโบราณของจักรวรรดิเขมร ในช่วงศตวรรษที่ สิบสองถึงสิบสาม ค่ะ